นี่ร้านเพิ่นครับนี่ ยังนี่ ลายตี้ตำแหลกว่าซั่นว่า คักบ่
เอาต้มไก่มาอีกถุงนึงยายโส
พุ่นน่ะ
ของลูกชายเจ้า เอาข้าวเหนียว 10 บาท มีข้าวเหนียวตลาดต่อไปด้วยนะ
ลาบหมูด้วยนี่นะพี่น้อง มันเนาะ มันเป็นหยังเนาะนี่เนาะนี่ ข่อยบักหอย
ตักให้น้องสาวเจ้าพ่อ ตักให้น้องชายพ่อ
หมกอีหยังเนี่ย
ไก่นี่หมกหน่อไม้ค่ะ
เอาต้มไก่
นี่ลาบหมู
มาแล้วแม่
30 บาท นี่ลาบหอย 20 บาท
บ่อยากกินต้มไก่เอามา
โอ้ อยากกินต้มไก่ ตักไปสามถุง
เอาจักถุงอันนี้
ตักมาอีกถุงหนึ่ง ตักให้เยอะๆ เลย ลูกค้าพิเศษต่อแสงชัย
ป้าป๋า
ป้าป๋าเจ้าอันละห้าขวบ ป้าป๋า มีป้าป๋าอยู่ทุกทั่วที่ทั่วแดนนะ ห้าขวบ
เป็นไป
70 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีหลาย เฮ็ดหยังก็ขายดี ขายดีบ้านนี้ ซุปหน่อไม้ พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ เหลืออยู่มัดเดียวนี่
ข้าวต้มมัดยังเหลือมัดเดียวครับ มีขนมบักตาล เมื่อวานมีขนม
เออ ก็บอกขนมบักตาลหากินยากเด้ ขนมบักตาลนั่นน่ะ
จ้า มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด ขนมบักตาลมันได้เละๆ อยู่
เออ
แม่นๆ
ส้มหมูพี่น้องนี่
แม่นๆ ข้าวต้มอะ
ครับคุณ
จะมีข้าวต้มมัดจะเป็นไส้เค็มเหมือนกับบ๊ะจ่าง
อ๋อ
มัดละ 10 บาท จะเป็นไส้เค็ม จะไม่มีกล้วย
ครับ
นี่ต้ม 20 ข้าว 10 บาท
ครับ
300 บาทค่ะ
ครับ
ได้เลย
ขายดิบขายดี
ขายดี
เฮงๆ ปังๆ เลยเนี่ยครับ ยายตี้ตำแหลกเด้อครับ นี่ๆๆ
ยายตี้ตำแหลกค่ะ
นะครับผม
ตำทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไป ได้กับข้าวแล้วพี่น้อง ไป